สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเฮาสองคน
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำปูม้าใส่ข้าวโพดหวาน
<laughs> ข้าวโพดมาพี่น้อง
ข้าวโพดหวานมื้อนี้ก็กินกับแคบหมู1ห่อ150 กรัม120 บาทจะส่งฟรีสำหรับลูกค้าที่โอนเงินเด้อพี่น้องเด้อ บริการเก็บปลายทางก็มีจ้ะถ้าสนใจ หรือสะดวกโอนก็ได้จ้ะจะส่งฟรี เป็นไงฮือฮาฮือฮาแท้
จวดเลย มาเด้อพี่น้อง
ให้พี่ว่อนกินก่อน
เนื้อเน้นๆ
โฟกัสดีดี สำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะใส่ครีมอันนี้น้ำมืดได้จักหน่อยพี่น้องเพราะว่า มันครึ้มฝนสิตก ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนล่ะพี่น้องพายุเข้า
ตั้งเที่ยง
นี่ชุดใหญ่420 บาทครีมสบู่เซรั่มชุดเล็ก270 บาทครีมสบู่เด้อพี่น้องลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำเด้อ ซิมมันบักข้าวโพดนี่ก่อน
เนื้อเน้นแน่นดี
เนาะ
หวานพร้อม
มันตัวใหญ่ จวดจ้าเลยบ่
ถึกใจครับ
เริ่มกินค้างก่อน ขออนุญาตนั่งพาไม้ด้วยครับ ไม่ค่อยจะถนัดปานใด
ขนาดว่าบ่ายโมงเลยพี่น้องยังครึ้มอยู่มืด <laughs> กล้องก็มืดๆแน่เด้อพี่น้อง
บ่มีแดดเนาะ แต่ว่าเอาอยู่เด้อ พายุมันสิเข้าฮอดมืดเลยบ่ โอ้ยเก็บขาไว้ก่อนเนาะ เป็นแต่ดีดปากดี
แม่นบ่
แม่น
ข้าวโพดนะ
เต็มปากเต็มคำอีปู
รสชาติดีเนาะ จานใหญ่ๆ โอ้เนื้อแน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย
สดๆใสๆจ้า ดูดคักดูดแน่ค่ะ
กินมันทุกขาเหมือนกันนะ
เสียดายมันเด้
อ๋อเสียงยำยังมากรอบแท้
อืม แคบหมูเขาเนาะ
อืม สนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
จัดส่งฟรี
แซ่บ
เอามา แป๊บเดียวก็เบิดพี่น้อง
เฮ็ดสองรอบแล้วพี่น้อง
ขายดีครับ
หมด รอบแรกก็บ่พอกัน ให้จองเอา รอบสองนี่ก็ใกล้แล้ว
อืมเฒ่าแล้วตัวนี้
แก่
อืม อืม
หวาน คือปานผักบุ้งค่ะกินผักไหม
อืม ครับ อืมขนาดตอนนี้ เกรงใจเปล่า มันอยู่ข้างหน้า
อื้อหือ น้ำแตกกระจาย
อืม
<laughs>
แซ่บนัว
เลอะเทอะเนี่ยคลิปเนี่ย
อืม
ความแซ่บไม่ต้องพูดถึง
อาจสิเครื่องๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้
เครื่องข่อยบ่
<laughs> บ่ล่ะ <laughs>
ส่งกินยากๆบ่
อืม
ตัวใหญ่ขามันแข็งเนาะเก็บไว้
อืม จวดจ๊าด อื้อฮือ
ผัวข่อย10 นิ้วเลยวะ
อืม
รู้สึกแซ่บหลาย บัวหน่อยน้ำขา <laughs> อยากให้เบิ่งข้างล่างเด้
อืม อืม บอกพี่น้องยัง พี่น้องจิหัวขวัญ
บ่เห็นน้ำดอกติ ข้างล่างนี่ขาเปียกเบิดละ
เป็นทางเลยพี่น้อง กินไปข้างหัวไป โปะโปะโปะ เนาะ นี่นะ
จัดเลยอันสุดท้ายให้
หืม ให้ได้ปะ
โอ้ยท้องยังห่องอยู่เนาะกินไปก็ยังท้องห่องอยู่เนาะเจ้านี่ โผดคัก
บ่อิ่มบ่ สงสัยบ่อิ่ม
โอ้ยข่อยย้าน
อือหือ
เอาขึ้นมาเนี่ย
แซ่บแซ่บ เสี่ยงกินได้บ่นะ
กล้ามมันก็เนื้อหลายเลยพี่น้องแต่ว่ามัน
กินปานนี้ กินปานนี้ก็ยัง ท้องห้องอยู่ติ
โพดคักอะ
อืม
อู้เนื้อใสๆ
อืม
บ่อยากเอาขึ้นมาสูงมันเอียงเด้มันสิดีดตายเจ้าของ
นี่ข้าวโพด อืม ข้าวโพด
เบิดแล้วบ่
แซ่บนัวพี่น้อง
จวดจัด
บรรยากาศยามบ่าย ถ่ายอยู่บรรยากาศเทิงเถียงหม้องครัว
เบิด <laughs>
ช่วงนี้ฝนตกก็สิเห็นนั่งได้อยู่เทิงเถียงแหน่พี่น้อง
มันจืดข้างล่างพี่น้องแม่นหยังดอก มันเปียกเบิดเมื่อวานก็ตกเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อสงสัยมื้อแลงมันสิบ่รอดอยู่นี่ อากาศทรงอ้าวๆเอารถเฒ่า ถ้ารถ
เอาหยังเอาโลด
<laughs> พาพี่น้อง
เอา มาเอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เราสองคนพาพี่พาน้องมากิน
ตำ
ตำปูม้าใส่กับข้าวโพดเนาะ
บ่ได้กินเนาะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆออกหวานๆ
บ่ได้กินสี่ตัวแล้วนะ ใส่ข้าวโพด
แซ่บๆนัวๆบรรยากาศ
ตำใส่กันก็แซ่บอีหลี
ยามบ่าย การกินอาจสิบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆโอ้เสียง
เสียงนี่อาจสิดูดแห้งแหน่จักหน่อยย้านพี่น้องรำคาญแม่นจ้ะ
จุกเสียงแจ๊กเสียง จักมือจักหยัง เปื้อนไปเบิดเด้อ
<laughs> อยาก
เอาสำหรับมื้อนี้เอาสองคน ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
ขอตัว สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ยมือ
<laughs>